สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศจากเทปที่แล้วเราผสมตัวอ่อน เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะพามาดูว่าตัวอ่อนที่เราได้เนี่ยเราจะเลี้ยงยังไงนะครับผมแล้วเราจะติดตามการพัฒนาของตัวอ่อนยังไง วันนี้คุณหมอจะพาไปพบกับนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนของเราคุณติ๊กนะครับผมซึ่งจะอธิบายว่า ตัวอ่อนที่เราได้เนี่ยจะเพาะเลี้ยงตรงไหนแล้วจะติดตามยังไงกันครับผม คุณติ๊กครับตัวอ่อนที่เราผสมเสร็จหลังจากที่เราทำ ICSI เนี่ยเราจะเลี้ยงที่ไหนครับแล้วก็เราจะ
ค่ะ
ติดตามการพัฒนาว่าไปถึงระยะไหนเนี่ยยังไงครับผมวันนี้ ช่วยอธิบายให้ผู้ชมรับฟังหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะหลังจากเราทำการผสมไข่กับอสุจิแล้วนะคะเราจะนำตัวอ่อนมาเลี้ยงในตู้ incubator ที่เป็นระบบ Time lapse ค่ะซึ่งเป็นตู้ควบคุมอุณหภูมิและ ความเป็นกรดด่างรวมถึงยังมีระบบบันทึกภาพอย่างต่อเนื่องทำให้เราสามารถติดตามพัฒนาการของตัวอ่อนได้ในทุกระยะค่ะโดยที่ไม่ต้องนำตัวอ่อนออกมานอกตู้ซึ่งจะมีผลกระทบต่อพัฒนาการของตัวอ่อนค่ะ
อ๋องั้นก็เป็นการดีเลยสิครับเพราะว่าเราไม่ต้องเอาตัวอ่อนออกมาแล้วก็เราก็สามารถที่จะติดตามพัฒนาของ ตัวอ่อนได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เราจะเห็นว่าการเลี้ยงตัวอ่อนด้วยวิธี Time lapse เนี่ยจะเป็นการดีมากนะครับไม่ต้องรบกวนตัวอ่อนคุณภาพตัวอ่อนที่เราได้ก็จะดีส่งผลสุดท้ายโอกาสการตั้งครรภ์ก็จะสูงขึ้นเพราะตัวอ่อนคุณภาพดีครับผม